ขอบคุณมากๆจริงๆร้านฟาร์มกุ้งทองเป็นที่รู้จักในคนอยุธยาค่ะปากต่อปากเพื่อนบอกมาบางคนก็มาจาก TikTok มาจากรีวิวต่างๆส่วนมากเลยนะคะที่ได้ยินก็จะบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยราคาไม่แรง ผัดฉ่าหอยเชลล์ห่อหมกมะพร้าวอ่อนทอดมันกุ้งปลาหมึกผัดไข่เค็มถือว่าเป็น signature แล้วค่ะตอนนี้ทุกคนต้องสั่ง ของหนูจะเน้นเรื่องราคาน้ำจิ้มและบริการถ้าสามารถทำราคาได้ถูกต้นทุนถูกกว่าที่อื่นราคาเดิมไม่เคยขึ้นเลยค่ะตอนนี้หนูเปิดอีกห้องหนึ่งแล้วหนูสำหรับตรงนี้เต็มทุกครั้งเลยเต็มทุกเสาร์อาทิตย์เลยดีกว่าตอนนี้กุ้งแม่น้ำคือเด็ดมากเป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่จากแม่น้ำบ้านเราค่ะรับประกันเรื่องความสดค่ะไม่ใช่กุ้งนำเข้าไม่ใช่กุ้งพม่าไม่ใช่กุ้งอินเดียเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ เนื้ออันนี้จะแน่นกว่ารับประกันเรื่องความแน่นเลยค่ะแน่นแน่นกว่ากุ้งนำเข้าหนูการันตีเลยยังไงต้องถูกที่สุดค่ะช่วงนี้ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลยลงแล้วก็ขายถูกลงด้วยมี7ไซส์ไม่รวมกุ้งแม่น้ำค่ะ
ก่อนได้ค่ะ เล็กใหญ่มีนะคะพี่ดูโต๊ะก่อนได้จ้า
ราคาจะไม่สูงมากแล้วก็ได้หลายตัวด้วยไซส์นี้400 บาท15 ตัวโล คือสดขนาดที่ว่าเป็นกุ้งเป็นอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำเป็นๆแล้วก็ใส่ลังโฟมใส่น้ำแข็งอัดมาขึ้นรถทัวร์จากใต้ วันรุ่งขึ้นถึงหน้าร้านเลยค่ะซึ่งหนูการันตีว่ากุ้งแม่น้ำที่ร้านหนูสดมากค่ะด้วยความที่ของเราสดอยู่แล้วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่อร่อยเนี่ยราคาไม่แพงลูกค้าสามารถทานได้บ่อยๆฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดค่ะ ที่บ้านเหมาบ่อเองอะค่ะพี่ก็เลยสามารถทำราคาได้ถูกต้นทุนถูกกว่าที่อื่น ราคาเดิมไม่เคยขึ้นเลยค่ะยังไงต้องถูกที่สุดค่ะ ของหนูจะเน้นเรื่องราคาค่ะน้ำจิ้มและบริการคือร้านเราไม่ได้ใหญ่มาก ทำให้เราดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงมากกว่าลงแล้วก็ขายถูกลงด้วย ร้านฟาร์มกุ้งทองเป็นที่รู้จักในคนอยุธยาค่ะแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันมาอุดหนุนขอบคุณมากๆจริงๆค่ะตอนนี้กุ้งแม่น้ำคือเด็ดมากแล้วเป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่กุ้งแม่น้ำบ้านเราจากแม่น้ำบ้านเราค่ะ เป็นกุ้งภาคใต้ รับประกันเรื่องความสดค่ะไม่ใช่กุ้งนำเข้าไม่ใช่กุ้งพม่าไม่ใช่กุ้งอินเดียเหมือนแต่ก่อนเนื้ออันนี้จะแน่นกว่ารับประกันเรื่องความแน่นเลยค่ะแน่นกว่าเพราะว่าเป็นกุ้งเป็นๆแล้วน็อกส่งรถทัวร์มาถึงหนูเลยค่ะจริงๆแล้วหายากมากค่ะคือก็แย่งชิงกันสุดฤทธิ์สุดเดชไซส์3ตัวโลที่เราทางที่นั่นนะเขาส่งร้านเราร้านเดียวเลยค่ะเปลี่ยนมาเอากุ้งบ้านเราดีกว่าอุดหนุนบ้านเราเองด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งความแน่นของเนื้อเนี่ย แน่นแน่นกว่ากุ้งนำเข้าหนูการันตีเลย อันนี้จะเป็นไซส์กลางที่ลูกค้าส่วนมาก ชอบสั่งราคาจะไม่สูงมากแล้วก็ได้หลายตัวด้วยไซส์นี้400 บาท15 ตัวโล คืออันนี้จะมาด้วยกันมาไซส์เดียวกันแต่ว่าเรามาคัดแยกตัวเล็กตัวใหญ่ขายอะค่ะ
ทั้งหมดเรามีกี่ไซส์อ่ะ
มี7ไซส์ไม่รวมกุ้งแม่น้ำค่ะของทะเลนะคะจะมีหอยแครงหอยหวานอะไรเงี้ยก็จะส่งมาจากมหาชัยของทะเลเราไม่ได้สั่งเยอะเราสั่งน้อยแต่ว่าเราสั่งทุกวันจะทำให้สินค้าค่อนข้างสดใหม่ กุ้งมันแก้วที่จะเป็นหัวส้มๆเดี๋ยวแกะให้ดู
หรือว่ามันเป็น
อันนี้จะเป็นกุ้งไซส์จัมโบ้ที่ร้านค่ะอยู่ที่600 บาท8 ตัวโล 8-9 ตัวโลโดยประมาณอันนี้จะเป็นกุ้งไซส์280เป็นกุ้งมันแก้วค่ะ ปลาช่อนเผา250 บาทกะเพราหนวดปลาหมึกอันนี้200 บาทค่ะ หอยแครงครึ่งกิโล140อันนี้กุ้งแม่น้ำไซส์3ตัวโล 1,200 ค่ะทอดมันกุ้ง200หอยนางรมสุราษฎร์เหมือนเดิมค่ะตัวละ80 บาทแล้วก็ห่อหมกมะพร้าว250จ้าเป็นห่อหมกทะเล กุ้งยังไงมาตลาดกลางทุกคนต้องสั่งกุ้งอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามว่าเมนูไหนอยากให้สั่งเพิ่มก็จะแนะนำเป็นทอดมันกุ้งทานได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยแล้วเด็กก็ชอบมากอร่อยเป็นเนื้อกุ้งแน่นแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยคือ ทุกคนบอกว่าอันนี้อร่อยที่สุดแล้ว น้ำจิ้มคุณแม่ทำค่ะใหม่ทุกวันใช้มะนาวสดด้วยค่ะจะไม่เอาน้ำจิ้มไปแช่เย็นแล้วกลับมาขายเนื่องจากว่าเวลาปั่นใหม่เนี่ย texture ของพริกอะค่ะมันจะมีความหอมพริกมันก็เลยทำให้ลูกค้าชอบน้ำจิ้มที่ร้านเป็นพิเศษแบบโบราณโบราณดั้งเดิม
มันมะนาวแท้ๆอะมะนาวที่เราคั้นกันเองอะสุดยอดเลยอะ พริกขี้หนูสวนเรานี่เนี่ยค่ะค่ะ
วันละสองหม้อเลยเหรอ
ใช้วันละ2 หม้อค่ะเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดเจออะไรที่ไม่ตรงปก เปลี่ยนเคลม 100% ค่ะ บางท่านก็เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วบางท่านก็ปากต่อปากเพื่อนบอกมาบางคนก็มาจาก TikTok มาจากรีวิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากเลยนะคะที่ได้ยินก็จะบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มอร่อยราคาไม่แรงก็จะไม่ทำให้ลูกค้าทุกท่านผิดหวังนะคะจะพยายามดูแลคุณภาพให้ดีที่สุดค่ะขอฝากร้านฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดด้วยนะคะอยู่ในตลาดกลางพระนครศรีอยุธยาค่ะเรามีกุ้งหลายแบบมีกุ้งทั้งหมด7ไซส์ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำด้วยก็เป็น8ไซส์เลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยแถมเรายังมีบริการส่งในเขตพื้นที่พระนครศรีอยุธยาสั่ง2รายการขึ้นไปส่งฟรีค่ะแล้วเรามีห้องจัดเลี้ยงด้วยนะคะตอนนี้เพจ Facebook นะคะเป็นฟาร์มกุ้งทองอยุธยาเดลิเวอรี่ตลาดกลางค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0642424982 ค่ะติดต่อหนูได้โดยตรงเลยค่ะ ฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดค่ะ